คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยลาวนะคะรวมทุกลาวเนาะเพื่อนๆคะ สูตรเลขกำลังวันนะคะของวันที่สิบแปดเนาะเพื่อนๆคะก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ สิบเจ็ดกันก่อนนะคะ มัดรวมทุกลาวนะคะเพื่อนๆต้อมให้เด่นที่ศูนย์และหนึ่งวิ่งศูนย์รูดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ลาวทีวีนะคะศูนย์แปดค่ะเพื่อนท่านไหนที่ วิ่งเลขศูนย์นะคะก็เข้า ศูนย์แปดเนาะหกหกไม่เข้านะคะ ลาว เอช ดี นะคะสามเก้าหนึ่ง ท่านไหนที่รูดเลขหนึ่งนะคะก็จะเข้าเก้าหนึ่งเนาะ ส่วนเก้าหกนะคะเพื่อนไม่เข้าเนาะลาวสตาร์นะคะสามสามสองไม่เข้านะคะ สองสี่ก็ไม่เข้าเนาะ ลาวจำปาสักนะคะสองแปดเสียดายนะคะเพื่อนเลขในตารางมีเลขสองกับเลขแปดต้องบอกแล้วเนาะแต่ไม่ได้เจาะให้นะคะเข้า ตรงที่ต้องไม่ได้เจาะเสียดายมากเลยนะคะ ส่วนหกศูนย์นะคะท่านไหนที่วิ่งเลขศูนย์ก็เข้าหกศูนย์เนาะลาว วี ไอ พี นะคะมา เก้าหกนะคะไม่เข้านะคะมาสองแปดอีกแล้วเนาะไม่เข้าค่ะ แล้วลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะเพื่อนมาศูนย์หกเนาะท่านไหนที่วิ่งศูนย์ก็เข้านะคะ สองตัวล่างนะคะสองศูนย์เข้านะคะเป็นตัวกลับเนาะ ตัวที่ต้องเน้นให้นะคะเพื่อนลาวกาชาติสี่สี่ไม่เข้าค่ะหนึ่งสามเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขหนึ่งก็จะเข้าหนึ่งสามนะคะมาดู เลขกำลังวันนะคะหวยออกวันศุกร์นะคะ รวมทุกลาวนะคะเพื่อนเนาะเลขในตารางนะคะ มีเลขเก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า แปด หกนะคะเพื่อนเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะ เด่นเลขศูนย์และเลขห้านะคะเพื่อนๆเลขศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะเลขห้ามีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปดนะคะ ตัวกันนะคะเพื่อน กันเลขสามเนาะ มีสามหนึ่ง สามหก สามแปดแล้วก็สามเก้านะคะ มาดูเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนอันนี้ชอบส่วนตัวเนาะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้นะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะเพื่อน ห้าเก้าเก้าห้า หกห้าห้าหกนะคะและตัวสุดท้ายเนาะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะตัวที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้เพื่อนๆนะคะหกแปดแปดหกเนาะ นะคะ หกหนึ่งหนึ่งหกค่ะแล้วก็เก้าหกหกเก้านะคะเพื่อนที่ต้อมไม่ได้เจาะให้เนาะ ส่วนท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขศูนย์ตัวเดิมรูดเลขห้านะคะ วิ่งเลขศูนย์รูดเลขห้า เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆหกชุดเหมือนเดิมนะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ ห้าแปดแปดห้าเนาะ สามหกหกสามและตัวสุดท้ายนะคะ หกห้าห้าหกค่ะเพื่อนต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย